ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะกับ Toy War ฮะเกม Toy War นะฮะ กับโหมดสู้บอสฮะเราต้องไปหลบ ที่ประจำโอ้โหเปิดมายังไม่ได้ทำอะไรโลดมึงลบละ นะฮะเรามาอยู่กับคนในเกมฮะ เวลพอๆกับเราเลยฮะ ปกติตอนนี้ต้องใช้ Gatling โอ้โอชิบหาย นะครับโอเค ทำอะไรกูได้ไม่ได้หรอกทำได้แค่นี้แหละ ไอสัตว์ นั่นแหละตอนนี้แหละที่จะ ยิงเข้าปากมันเลย นั่นแหละ นั่น อ๋อโอเคครับ นะครับจังหวะนี้ มึงอะไรมึงอะไร อะไรล่ะ โคตรลงทุนนะเอาแก๊สลิงยิงพวกนี้ ไหลครับ ไอเก็ตอีกฉันเก็บมัน จะเก็บมันนี่แหละ เฮ้ย ยิงเข้าปากมันดิ โอ้โคตรชิบหายเลย เล่นอะไรเล่นอะไรฮะ เล่นอะไร ยิงต่อด้วยปืนไรเฟิล จัดต่อด้วยลูกซองไอ้สัตว์ มาทำไมฮะ มาทำไม บางทีมันก็มาเยอะไปโอ้ยโอ้ยเก็บเลือดแป๊บ นะฮะเราได้ถ่านมาด้วยแบตเตอรี่นั่นไง ไอ้สัตว์ชิบหายมึงอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเค ต้องปิดฉากมันอ๋อ อย่าชิชะเฮย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร ไอ้ตัวจิจะฆ่ากูหามึงไงได้ข่าว โอ้ย ไม่เป็นไรครับเรายังไหว โอเคครับ เอ้ยกดผิดกดผิดโทษ ไอสัตว์ชิบหายมึงอะไรฮะมึงอะไรพวกมึงอะ ไอสัตว์อย่าทำกูเสียฟอร์ม อย่าทำ เสียฟอร์มเนาะเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ เปิดโลซะหน่อยโอ้ยอย่าทับโอเค นะครับจังหวะนี้ ใช้เวลาไป3 นาทีครับถึงเคลียร์แหมกากจริงๆ <laughs> โอเคฮะเราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะโอเค นะฮะโอ้ได้ของขวัญมาฮะส่วนนี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะแค่นี้แหละฮะ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นส่วนอวตารก็ถ่ายไม่ได้นะฮะตอนนี้ฮะขอลาไปก่อนฮะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ